ใช้อยู่ดีมาก ขอบคุณรีวิวครับ
อ่ะ คุยขอบคุณค่ะ นับเด้อ
นับยัง อันนี้เดี๋ยวเรานับเอง
เค
หนึ่ง
แป๊บหนึ่งนะ มา ราคาปกติสามร้อยห้าสิบเดี๋ยวเรารอราคาแป๊บหนึ่ง
ที่กองอำนวยการตรงนี้นะ เออไปแลกแบงค์ย่อยได้โยม นะใคร จะไปทำบุญหลายที่
ใช่
สร้างบุญบารมี
เอานะหนึ่งสอง
จะแลกแบงค์ย่อยกัน
เอานะ
ไป ร่วมเป็นเจ้าภาพ
อ่ะแล้ว
หนึ่งสองสาม
เป็นเจ้าภาพลงศพ
ได้ร้อยแปดสิบเก้าบาท
โอ้ยโคตรดี
กระปุกใหญ่นะทุกคน อันนี้ได้กับ
ซื้อปูไปสามารถทำงี้ได้ด้วยนี่
ได้มันนวดได้โอเค นวดได้โอเคโอเคดีมากดีมากดีมาก
ใส่บาตรพระประจำวันเกิด
ดีมากดีมาก
ใส่บาตรพระประจำปีเกิดสิบสองราศี สิบสองนักษัตริย์สิบสองราศี
ทำไมฝั่งนี้มันไม่เป็นอะไรนานๆเนี่ย
อาจารย์มาแล้วก็กล่าวอาราธนานิมนต์ครับ
อ้าวผิดด้าน
เนี่ย
ครีมจุกรู
ครีมจุกแลอุ้ยตัวนี้ฮอตขึ้นทุกคน มีเท่าไหร่ก็ให้หมดเลยน่ารักแบบนี้
วังอองประชานุรนิ
แต่เราจะวัดชีพจรของหนูก่อนนะนะทุกคน
ร่วมในงานชมในงานตามอัธยา
ดู นะ
ดูด้วยดูน้ำ
มาวัดชีพจรก่อน
ไว้บริการถวายท่านนะเออเอาพี่น้องที่
ตึกตึก
เดินทางมาถึงแล้ว
ตึกตึก ตึกตึก ชีพจรหนูอยู่ตรงหู
จะมาเจิมหน้าผาก
วัดชีพจรก่อน
หน้าผากเป็นสิริ
วัดชีพจร
เชิญนะเจิมน้ำมันประแจหอมน้ำมันจันทร์น้ำมันประ
เอาทำไมชีพจรไม่เต้น
โชคลาภเชิญเลยนะ
มันไม่อยู่ตรงนี้
มา
อยู่ตรงไหน
ต่อคิวยาวเลย
ตรงนี้
นมเหรอ
เข้าไปขยับเข้าไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบร้อน
นมเหรอ
เหลือบตาดูไอ้จะถวาย
วันนี้เราเต้นภารตะอินเดีย
ไปเตรียมไปโยมเอ้ย อย่าให้ว่างงาน นะทุกสังฆทานทำบุญตามกำลังศรัทธา ทุกสังฆทานทำบุญตามกำลังศรัทธา หลวงพี่หลวงน้าหลวงลุง ต้อนรับศรัทธาโยมอยู่ตรงนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นนี่ไม่ต้องเกรงกลัวว่าอุ้ยไปแล้วมาถวายให้เป็นรองก็ได้มันจะทำให้ท้องไม่โยม
บรรยากาศน่าจะ
ไปรับสังฆทานแล้วก็ไปนั่งเก้าคำถวาย
อีกคน energy เยอะมากอีกคนตาจะปิดไหม
ก่อน
หนูง่วงเหรอ
ตาเป็นแบบนี้
สาธุด้วยกันเนาะ
ทุกคนร้อยแปดสิบเก้าบาทกดไปตัวเนี้ยลดตุ่มหนังไก่ด้วยนะ ลดตุ่มอุ้ยคันตรงหัวนั้นน่ะ
มาสถานที่ปฏิบัติธรรมปีหน้าตรงนี้ลืมทำบุญ เหมือนพี่น้องไม่ได้มาจะเป็น
คันหัว
ทุก
เหม็นว่ะ นี่ไปนอนหนุนหมาที่ไหนมาเนี่ย
มันเป็นมุก
เรื่องจริง
จริงแต่ไม่มาก
มาก ว่าแล้ววันนี้มัดผมมาซะเนี่ย พี่แนนครับมียาสระผมขายไหม จักรแล้หอมแล้วแต่ว่าหัวเหม็น อันนี้ก็ไม่เอานะ
ครับขอบคุณครับ เป็น
คันใหญ่เลยคันใหญ่
มุกมุกมันเป็นมุก มันเป็นมุก ให้ทาเนียทำไอ้นี่ยาสระผมใส่
ละออง
บอกวิธีใช้คือจกเข้าไปในครีมแล้วก็ทาจุกแร้ ทาจุกแร้ทาเข้าไปเป็นประจำสม่ำเสมอแล้วตุ่มหนังไก่จะลดลงกลิ่นตัวไม่มีนะคะแล้วก็ผิวกระจ่างใสขึ้นในใต้วงแขน หนูไม่เอาพี่ๆเอานะเขาพูดเงี้ย
เอา
ใช้ดีจริงค่ะไม่มีกลิ่นจุกแร้ด้วย ขอบคุณนะคะ ทาเข้าไปจกครีมเข้าไปแล้วก็ทาแบบว่าในจุกแร้นะ กินตัวไม่มีจริงค่ะขอบคุณนะคะวันนี้มีกันแดดไหมวันนี้ไม่มีกันแดดครับ นี่ ทาแล้วจะมีแฟนไหมมี พี่เขาเราฉันรู้เลย ว่าเราใช่ไหม ว่าเราใช่ไหม
ของงานแล้วพี่น้อง จะไปสิ้นสุดในคืนวันที่ ยี่สิบเก้าธันวาคม สิบวันสิบคืนไม่ทราบว่า ท่านได้มาครบ คุณครบจบกันทั่วไหมเอ่ย แต่ที่แน่ๆมาแล้วเราไม่ได้รอเราไม่รอคอย
ว่าใคร ว่า ว่าใช่ไหม
คืออะไรอ่ะ เอามานี่
เฮ้ยหนูเพิ่งสระผมไปเมื่อคืนหนูเล่นมุก หนูเล่นมุก มุกเคิร์มทุกคน
เพราะอะไร เราไม่มีโอกาสได้ทำเหมือนคนอื่นเขา ในโลกนี้มีทั้งคนดีคนจนยากจนคนอนาถาคนร่ำรวยคนที่เขาเป็นเศรษฐี
เฮ้ย
เพราะอะไร เพราะในอดีตชาติเขาได้สร้างบุญบารมีไว้เยอะ เราก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว เราไม่ได้
นี่เรามาสับมันเป็นสามารถเป็นหวีได้เลยนะ นี่ไม่ใช่ที่หนีบ
รอให้แก่จนเดินไม่ไหวแล้วก็
จริงๆแล้ว
ไอ้นี่หนีบแล้วเสียงเล็ก
นะ
หนีบแล้วเสียงเล็ก
ไม่เชื่อ
ตอนที่เราว่า
เฮ้ยทำไมไม่ได้
กำลังเดินได้ไปไหน
เฮ้ยทำไม
สะดวก
ไม่นะ
ยังมันหนีอยู่นี่ไม่ได้หนีบ
อยู่ตอนนี้ นะ เราก็จะได้บุญได้กุศล
เฮ้ยนี่มันฮอตขึ้นแล้วนะทุกคนฮอตขึ้นแล้วเร็วๆก่อนราคาจะดีก่อนราคาจะแบบว่า
เดี๋ยวท่านจะแจกวัตถุมงคลแล้วใกล้แล้ว
ซื้อไหมคะได้ไหมอุ้ยราคาดีดแล้ว
น้ำมัน
ราคาดีดแล้วอะทุกคน
ประแจกน้ำมันหอมที่หน้าผากของท่านจะได้เกิดโชคเกิดลาภ
เดี๋ยวบูสเตอร์หนูจะมาวนให้
พระเถระทั้งสองรูปนี้มีครูบาอาจารย์ที่ มีชื่อเสียงโด่งดังมาโยม เพราะฉะนั้นนี่ท่านจะสะดวกตรงไหนท่านก็มาว่างานเกินไปเดี๋ยวหลวงพ่อท่านติดภารกิจเดี๋ยวไม่ได้
มาต่อไป เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบูธเนี่ยจะมาไอ้นี่ให้นะจะมา
ต่อไป บุญ
จะมาวนให้ บูธแต่ว่าเอานี่ก่อน อุ้ยจะเจ็ดพันคนแล้วนั่นน่ะหนู
พญานาคราช
นี่นี่ นี่นี่นี่ดู นู่น
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววนบูธก่อนวนบูธก่อนดีกว่า
ขอบคุณครับ
จวดทะลุขานศอกพะโล
โอเค
นี่เขาเรียกว่าบูชา
วนบูธให้อีกรอบนะครับ
วนบูธให้ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวพ่อค้าใจพ่อค้าใจลอยพ่อค้าใจลอยใช่ไหม พ่อค้า
อารักของเรา
พ่อค้า
แม้กระทั่งกำลังวันเกิดก็ไม่เท่ากันโยม
ประหาร
ใส่บาตรพระ บางที่เขาก็บอกว่า
เราใช้หวีประหารหนูไปแล้วทุกคน
เขาก็จะเขียนไว้
เอ้ย
ไว้แต่เป็นสี
ถูกดำดงแทงตาย วายชีวิต
ดูเข้ากัน
แล้วก็บังบังหมด
หนูก็มาอยู่ฝั่งนี้หนูมาอยู่ฝั่งนี้มา เร็วอย่ามาไม่ใช่หนูมาอยู่
วันศุกร์ มียี่สิบเอ็ดให้เทศนา วันเสาร์มีสิทธิ์หยิบยกลุกเวียนมาท่านว่าดูตำราดูเข้าเกณฑ์ ใครมีทุกข์มีโศกมีโรคมากอยากจะหาย เพื่อผ่อนคลายทุกข์หมองที่มองเห็น
เอามีดเมื่อกี้นี้มา
ขอให้พ้นเวรยาบาเวรเบื้องหน้า
ทุกคนหยุด
สาธุเข้ามา
เอามีดมา
มาแล้วเอาบูเตอร์ก่อน
เจิมหน้าผากแล้วก็ มีโอกาสมีเวลาใช้เวลาไม่มาก ในการประกอบพิธีเจิมหน้า
ไม่
จะได้เกิดโชคเกิดลาภกับญาติโยม
เฮ้ยเซรั่มก่อนเอาเซรั่มก่อนดีกว่า
ที่เดินไปเดินมาอยู่แถว
อันนี้ค่อยวนเขาเพราะว่ามันจะได้คูปองตอน
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหลายล้านขึ้นมาเนี่ยโยม
ตอนสองทุ่ม นี่